สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จีจี้นะคะกลับมาแล้วกับคลาส Aircrew TOEIC นะคะจีจี้นะคะอยากที่จะช่วยเพื่อนๆนะคะในการที่จะเตรียมตัวสอบ TOEIC นะคะ และหลักสำคัญที่จีจี้อยากที่จะฝากไว้นะคะ ก็คือเราควรที่จะเริ่มต้นด้วย reading นั่นเอง เพราะว่าในส่วนของ reading เนี่ยเราสามารถที่จะพูดไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยออกเสียงไปด้วยได้ทั้ง listening และ reading ไปในทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้นะคะจีจี้อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยตั้งใจเรียน เราลองมาดูกันนะคะว่าในคลาสนี้เราจะมีตัวอย่างว่าอะไรบ้าง เราลองมาดูพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะโจทย์ของเรานะคะจะอ่านได้ว่า Cecilia was not only looking for a suitable candidate for the manager position dot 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 the salesperson for the new branch. Cecilia เนี่ยคือประธานของประโยคนะคะ Cecilia เป็นผู้หญิงหนึ่งคนถูกไหมเขาทำไม was not only looking for ไม่เพียงแค่มองหา ไม่เพียงแค่มองหา มองหาใครคะ มองหา candidate candidate ก็คือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนะคะคำว่า suitable ตรงนี้แปลว่าเหมาะสม เราจะดูได้นะคะ มีกฎไวยากรณ์อีกหนึ่งข้อในตรงนี้ก็คือ a ต้องตามด้วย noun ในตรงนี้ noun คือ candidate นะคะ แต่ไส้กลางอาจจะมี adjective คั่นได้นะคะ article a an และ the สามารถมี adjective คั่นกลางได้เพื่อขยาย noun ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาสามารถใช้ a suitable candidate ได้ เซซิเลียไม่เพียงแค่มองหาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับ เห็นไหมคะสำหรับ the manager position ตำแหน่งผู้จัดการเท่านั้น จุดจุดจุด the salesperson the salesperson คือพนักงานขายนะคะสำหรับ the new branch the new branch เห็นไหม ตัวนี้นะคะ กฎไวยากรณ์ตรงนี้สามารถที่จะลิงก์มาตรงนี้ได้ด้วย คือ the จะต้องตามด้วยคำนาม แต่ตรงกลางเนี่ยสามารถมี adjective ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะคะ the new branch ก็คือสาขาใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราลองมาดูในแต่ละ choice เลยนะคะว่าเราควรจะใส่อะไรลงไปตรงนี้นะคะเซซิเลียไม่เพียงมองหาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับตำแหน่งผู้จัดการเท่านั้น แต่ The salesperson พนักงานขายสำหรับสาขานี้ อันนี้คือ but but เนี่ยแปลว่าแต่ถูกไหมคะ แต่ว่าเมื่อเราเอาไปใส่ตรงนี้แล้ว เขาไม่สามารถที่จะทำให้ความหมายสละสลวยได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตัดทิ้งนะคะ ข้อนี้เราตัดทิ้ง ข้อที่สอง ข้อ B also also แปลว่าด้วยนะคะ also แปลว่าด้วย เซซิเลียไม่เพียงแค่มองหา ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับตำแหน่งผู้จัดการพนักงานขายด้วย แต่สิ่งนี้มันไม่สละสลวยพอ เพราะว่า also เนี่ยจะต้องลิงก์กับข้างบนด้วย ในเมื่อข้างบนเป็น negative หรือเป็นปฏิเสธ ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่สามารถมีแค่ also ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งนะคะคำว่า still still ก็แปลว่าแต่ เช่นเดียวกันในเมื่อเขาเป็นสันธานนะคะ เขาจะแปลว่าแต่ ถ้าใช้ but ได้ still ต้องใช้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ but ใช้ไม่ได้ still ก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหลือตัวสุดท้ายละ ตัวนี้คือนางเอกของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้คือนางเอกของเรา เมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ย จะทำให้ประโยคสละสลวย เป็นยังไงนะคะ ลองมาดูกัน Cecilia was not only looking for a suitable candidate for the manager position, but also the salesperson for the new branch นะคะ ทั้งประโยคนี้จะแปลได้ว่า เซซิเลียไม่เพียงแค่มองหา ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับตำแหน่งผู้จัดการเท่านั้น แต่ยังคงหาพนักงานขายสำหรับสาขาใหม่อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีทั้ง but และ also นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ D นั่นเอง เราลองมาดูกันอีกทีนะคะ ในส่วนนี้จะมีสันธานที่เขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันเสมอ สิ่งนั้นคือ not only but also นะคะ ข้อนี้ต้องจำเลยนะคะ เพราะว่าเจอบ่อยมากนะคะ ในข้อสอบ โทอิค not only but also เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการเซฟเวลามากเลยหากเรารู้กฎไวยากรณ์นี้ เมื่อใดที่เจอ not only เราก็จะต้องเจอ but also แน่นอนนะคะ คลาสนี้นะคะเราโฟกัสกับคำสันธานนะคะ ที่จะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ นั่นคือคำว่า not only กับ but also นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆนะคะเจอคำนะคะคำว่า not only ในข้อสอบ โทอิค นะคะ ก็จะสามารถประหยัดเวลาไว้ได้มากเลย เพราะว่าสิ่งที่จะตามมาก็จะต้องมี but also แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะมองหานะคะ ถ้ามี not only ก็ต้องมี but also แล้วคลาสหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามช่อง Aircrew Academy ได้ใหม่นะคะ แล้วเจอกัน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย ย